ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Asphalt Legends Unite เกมแนวขับรถแข่งภาคใหม่ล่าสุดชื่อดัง Asphalt นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงแทบจะทุก Platform เลยครับ พี ซี PlayStation มือถือก็เอาเป็นว่าสะดวกที่ไหนก็เล่นที่นั่นกันแล้วกันคำถามต่อมาคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมได้ครับ คือนอกจากจะมีโหมดเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็จะมี multiplayer ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสร้างห้องเล่นกันเอง หรือว่าจะแบ่งหน้าจอกันแล้วนั่งเล่นด้วยกันใช้จอยหนึ่งจอยสองอะไรแบบนี้ก็ทำได้ แต่อันนี้ในมือถือทำไม่ได้นะ ได้เฉพาะพวก พี ซี หรือว่าคอนโซลเท่านั้น และที่สำคัญคือเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่าของเกมได้เลยครับ มันจะมีการตั้งค่าภาษาแล้วก็ประเทศที่ตัวเองอยู่นะครับ ภาษาไทยก็จะอยู่ล่างๆนิดนึงครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันละกันครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตามเนื้อเรื่องให้ดูก่อนก็คืออาชีพนั่นเองนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับดาวให้เก็บด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นรูปธงแทนครับ แต่ละด่านอาจจะมีธงไม่เท่ากัน หนึ่ง ดาว สาม ดาว สอง ดาวอะไรเงี้ย คือเราคลิกดูได้ เขาจะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องผ่านยังไงนะฮะ แล้วก็มีรถให้เลือกด้วย ซึ่งบางสนามก็อาจจะไม่ได้สามารถเลือกรถได้ทุกคันนั่นเองครับ และก่อนจะลงไปเนี่ยดูค่าพลังของด่านด้วยว่าเออมันเยอะกว่าที่เขาแนะนำหรือเปล่า ถ้าน้อยกว่าสามารถอัปเกรดได้ที่ด้านซ้ายนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะนำเสนอระบบ Touch Drive ก่อนนะครับ ให้สรุปสั้นๆเลยนะ มันจะช่วยขับรถให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งหรือว่าการเข้าโค้งครับ เรามีหน้าที่ในการคอย drift หรือว่าเลือกเส้นทางนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้ให้ดูเนี่ยเขามีให้เลือกเลือกว่าจะไปซ้ายหรือว่าอยู่กับที่เห็นไหมครับ ไปทางซ้ายก็จะได้ไนตรัสเหมือนที่ผมเก็บเมื่อกี้นั่นแหละ เฮ้ย ใกล้ที่หนึ่งแล้วครับผม อ่านี้เดี๋ยวผมจะย้ายไปเก็บไนตรัสครับ โอเค พอนี้พอไนตรัสใกล้จะเต็มนะฮะ ก็สามารถที่จะกด Space Bar พอดีผมเล่นใน พี ซี นะ ถ้าเกิดใครเล่นในไหนก็ลองดูก็แล้วกันเกมมันมีสอนนะครับ เวลาเรากดไนตรัสครับ กด สอง ครั้งติดกันเลยก็ได้นะครับ หรือว่ากดเว้นจังหวะ แต่ต้องดูเกจดีๆนะครับ มันจะมีเหมือนสีฟ้าๆบอกอยู่อะด้านบนนะฮะว่าคุณควรจะกดให้มันตรงจังหวะครับ แล้วมันก็จะสามารถพุ่งไปได้ไกลกว่าเดิมนั่นเองครับ โอเค อันนี้ครับ มีทางเลือกให้เราทำการควงครับ อ่า ผมก็ควงเรียบร้อย โอเค อันนี้ไนตรัสเต็มแล้วก็กดไปได้เลยนะครับ มีไนตรัสอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมตรงไปก็แล้วกันเนาะ ด้านซ้ายนี่โอ้โหออกแนวออฟโรดครับ เอ้ยแต่ว่ามันเหาะขึ้นไปด้านบนได้ เอ้ยเก็บไนตรัสก่อนด้านซ้าย โอ้โหโดนที่หนึ่งแล้วไงล่ะ ผมมีไนตรัส drift ได้นะครับ เห็นไง drift โอเค drift จะทำให้เกจไนตรัสเต็มเร็วขึ้นนะฮะ แต่มันจะทำให้ความเร็วของเราช้าลงนะครับ อันนี้ก็ต้องยื่นหมูยื่นแมวใช้คำนี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราโค้งแบบคิดว่าชนแน่ๆ โอเค อันนั้นนะเราสามารถที่จะ drift ได้ แต่ถ้าเกิดดูทรงแล้วเราโค้งพ้นแน่ๆก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง drift ก็ได้ครับ แต่ดูสถานการณ์ของด่านนี้แล้ว ผมอาจจะสู้กับเขายากไปนิดนึงฮะ ที่หนึ่งนี่คือนำผมไปค่อนข้างไกลครับ ดูจากทรงรถก็น่าจะรู้แล้วเนาะ <laughs> ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับผม ตามไปติดๆ เดี๋ยวผมจะควง นี่กดหลังสองทีนะควงได้ครับผม เราสามารถที่จะเบียดคู่แข่งหรือว่าปัดคู่แข่งนะครับ ให้เขาเนี่ยกระเด็นชนขอบจนรถพังก็ได้นะ มีเหมือนกันนะ ที่สองเขากำลังตามมาอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวอันนี้ผม drift ด้วยอ่ะนี่เข้าโค้งแบบนี้ต้อง drift เออ อันนี้ขึ้นอันนี้ครับเราจะได้รับไนตรัสเพิ่ม โอเค boost ไป boost ไปเยี่ยมครับตอนนี้เริ่มทิ้งห่างที่สองได้แล้วครับ ไนตรัสคูณสองเยี่ยมไม่ต้องเปลี่ยนเลนอยู่ตรงนี้แหละ โอเค อันนี้โค้งอันตรายก็ drift หน่อยละกัน ได้ไนตรัสคูณสองกดไนตรัสต่อ โอเคนำห่างครับแบบนี้สบายสบายละ ไม่น่ามีปัญหาครับอันนี้เก็บไนตรัสต่ออีกหนึ่งอัน ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเขาไม่มีให้เลือกก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป โอเคใกล้เข้าสู่เส้นชัยแล้วก็กดไนตรัสไปเลยกันละกันนะครับผมเรียบร้อยชนะครับผมรถนี่เละเทะกันเลยทีเดียวเชียวครับเพราะว่าวิ่งออฟโรดเยอะไง เมื่อกี้จบไวไปหน่อยครับเดี๋ยวขอเล่นอีกรอบหนึ่งกันละกันแต่คราวนี้จะเล่นเองครับก็คือปิด Touch Drive นะครับต้องบังคับเองทุกอย่าง โอ้ดูรถแต่ละคันเซ อลังการทั้งนั้นไป มาถึงเบียดกันก่อนเลยดีกว่าไหมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เฮ้ยเอาในรัดสีทองก่อน โอเค เบียดเลยปะล่ะเบียดไปเลยปะล่ะเบียดเลยปะล่ะนี่เลย <laughs> เป็นไงโอ้ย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 ได้สองคันเลยส้มหล่น ได้สองคันเลยถ้ารถพังแล้วเป็นไรไหมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะสามารถกลับมาเล่นได้นะไม่ใช่ว่าพังไปแล้วพังไปเลยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เฮ้ยเส้นชัยอยู่แค่นี้เหรอโอ้ใกล้ๆเลย สบายเลยครับด่านนี้ชิวๆสนามสั้นมากครับผม และด่านเมื่อกี้ดันจบไวไปหน่อยไงงั้นก็เดี๋ยวไปเล่น multiplayer ก็แล้วกันเดี๋ยวลง rank เลยนะครับดู rank ของผมเป็นไงเกือบแสน โอเคไปลุยลำดับการออกสตาร์ทคืออยู่ที่ค่าพลังของรถครับใครพลังยิ่งเยอะเอ้ยเดี๋ยวนี่เนี่ยควงซะเบียดกันนะควงอีกดิควงไปอีก <laughs> ควงนะโอ้โหไม่น่าเล่นเลยที่โลเลย อันนี้เดี๋ยวขึ้นไอ้นี่ละกันโดดไป จะได้ไนตัสพุ่งไว้ครับพุ่งไว้ ไนตัสเยี่ยม เฮ้ยโอ้โหนาย นายเบียดเราทำไม โอเคไนตัสมาพุ่งไว้เรื่อย ยาวๆไปยาวๆดิฟหน่อยดิฟหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเอาไนตัสด้วยชนเลยสนามแคบด้วยสนามนี้ แคบแค่บางช่วง อีกนิดเดียวไนตัส ตรงไปก่อนเออ boost เลยมีไนตัสคูณสองเก็บด้วยเยี่ยม boost ยาว boost ยาว boost ยาว เฮ้ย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 มีปาดมีปาด ไนตัสเยี่ยม เยี่ยม รถเขาแรงจังเลยอ่ะโอเคผมไนตัสบ้าง โอ้โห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  โอ้ยในตัดเอาในตัด เยี่ยมไปพุ่ง โอ้ยแหกโค้งมาดิโอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยจ้าแต่ยังมีในตัดอยู่โอเคพุ่งไปมี frame rate กระชากเล็กน้อย มันแจ้งเตือนไงเมื่อกี้ใครล้มบ้างนะฮะ โอ้โหน่าเสียดายครับจบอันดับหกครับถือว่าค่อนข้างแย่เลยครับผม นอกจากนี้มันยังมีอีเวนต์ประจำวันกับอีเวนต์พิเศษด้วยนะท่านผู้ชมจะได้ลองใช้รถใหม่ๆรถแปลกๆที่เรายังไม่มีนะครับทำภารกิจที่อยู่ในโหมดเนี่ยเพื่อรับรางวัลมากมายนั่นเองครับเมื่อเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูที่เมนูสองเมนูแรกนะครับมันจะเป็นพวกรับรางวัลอ่ะไม่ว่าจะเป็นรางวัลประจำวันนะฮะที่เขาให้เราไปทำนู่นทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำว่าวันหนึ่งควรทำ quest ประจำวันอย่างน้อยห้า quest นะครับเราจะได้รับจิ๊กซอว์ของรถคันนี้มาสะสมประมาณสัก สี่ห้า วันก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะก็ลองดูก็แล้วกันครับทำทุก quest ที่มีเลยก็ได้นะครับจะได้รับของฟรีตัว เอ ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเพชรของเกมเนี่ยแหละเอาไปจับจ่ายใช้สอยนู่นนั่นนี่ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านล่างก็คือเป็น season pass นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะรู้กันเนาะเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละครับก็คือท่านผู้ชมไปทำ quest เมื่อกี้นั่นแหละนะทำนู่นทำนี่ผ่านเสร็จปั๊บเลเวลของ Battle Pass เราอัพเมื่อไหร่ก็จะได้รับของฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเติมเงินเนี่ยจะได้รับของมากกว่าปกติก็คือได้ของด้านบนไปด้วยครับถ้าเกิดว่าเล่นจริงจังอ่ะก็แนะนำว่าให้เติมไว้หน่อยกันละกันด้านบนเนี้ย ส่วนกาชาปองเกมเนี้ยมันก็มีนะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้วเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดู ช่วงแรกเขาก็จะมีการให้เราเปิดฟรีเยอะหน่อยนะครับอ่ะลองเปิดดูเลยก็แล้วกันส่วนที่มันโชว์ก็คือเราจะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างนั่นเองครับงั้นก็เปิดเลยก็แล้วกันนะครับดูซิโอ้โห ได้ใบเดียว <laughs> นึกว่าจะแบบสักสิบใบอะไรเงี้ยนะอ่ะไม่เป็นไรช่างมันครับอ่ะดูอันนี้ซิ อันนี้เขาบอกว่าได้ห้าใบครับ แต่ว่าเป็นแบบ common นะฮะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยได้รถที่ผมเล่นอยู่นี่ เฮ้ย เอ้ยได้รถใหม่เพียบเลยแต่อย่างที่บอกครับมันเป็นจิ๊กซอว์นะต้องสะสมให้ครบก่อนนี่ไงมีบอกด้านล่างว่าต้องสะสมเท่าไหร่ถึงจะได้ แล้วแพ็คนี้มันสามารถที่จะใช้เพชรเปิดได้ด้วยนะครับซึ่งเราได้ฟรีจากการเล่นอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้แจกมาให้เราเปิดได้เยอะนะครับเปิดได้แค่ซองเดียวเห็นไหมถ้าเกิดอยากจะเปิดห้าซองต้องใช้สามร้อยยี่สิบห้าเพชรส่วนคนที่ไม่อยากสุ่มก็ลองไปดูร้านค้าด้านขวาบนนะครับมันจะมีรถมาขายเลยนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็แล้วกันครับเชฟโรเลตใช่ไหมอ่านี่ไงได้มาเป็นรถเลยแต่ว่ามันได้ยี่สิบห้าบูปรินก็พอที่จะได้รับรถมาพอดีแล้วก็ได้รับตัวเพชรด้วยเงินในเกมด้วยแล้วก็ได้ซองการ์ดมาสุ่มอีกต่างหากอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับโอ้โหรถคันนี้อย่างเท่เลยอะเท่มาก ส่วนการอัปเกรดรถก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ป่ะเออก่อนเราจะไปแข่งอ่ะดูด้านซ้ายเลยอัปเกรดได้แต่ว่ามันจะมีเพดานของมันอยู่เช่นท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปเรื่อยๆให้เลเวลของ ไอ ดี เราสูงขึ้นก่อนมันถึงจะสามารถอัปเกรดได้หรือว่าเราจะต้องไปหา blueprint ตามที่กำหนดนี่เห็นไหมครับอันนี้คือผมต้องไปหา blueprint และต้องขยันเล่นต้องเปิดซองการ์ดได้มาก็สามารถอัปเกรดได้แล้วก็จะมีคำสั่ง overclock ด้วยมีทั้งแบบหนึ่งวันกับเจ็ดวันอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบคันนี้จริงๆก็ไป overclock หน่อยก็ได้ ซึ่งการ overclock เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้ overclock chip นะครับได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันนั่นเองกด go ไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเขาพาไป ส่วนการแต่งสีรถลายรถก็มีนะ ข้างๆปุ่มอัปเกรดที่เป็น overclock เลยเห็นไหมครับ นี่ไงนี่ไงอ่าเผื่อไม่ชอบสีนี้อะไรเงี้ยก็ลองไปเปลี่ยนดูครับ มันจะมีอ่าเป็น Official Visual ก็คือสีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนสีอื่นๆ มันก็จะมี Custom Color Body Part อะไรเงี้ยพวกเนี้ยแต่ว่ามันจะต้องไปหาไอเทมมาให้ได้ก่อนนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนได้ ซึ่งก็ได้มาจากการเปิดกล่องหรือว่าเปิดซองการ์ดนั่นแหละ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู setting กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือการเชื่อมต่อนั่นเองครับเผื่อแบบเฮ้ยผมเล่นใน Steam แต่ว่าเดินทางไปทำงานอยากจะเล่นบนรถระหว่างเดินทางอะไรเงี้ยก็เล่นในมือถือก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Play ใช่ป่ะอ่า Apple อะไรเงี้ย Facebook ก็ทำได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับ เชื่อมต่อไว้เยอะๆครับ จะได้เล่นได้หลากหลาย Platform เนาะแล้วก็ใครมี item code บอกด้วยนะครับมันสามารถมาแลกได้ที่นี่เลยง่ายๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงและการแสดงภาพอ่ะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมใช้เครื่องอะไรอยู่นะครับ ในมือถืออาจจะปรับได้น้อยกว่าใน พี ซี อะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมนี่ล่อ frame rate ร้อยยี่สิบ บวกเลยเหรอ จริงๆ ล็อกไว้ที่ ร้อยยี่สิบ น่าจะดีกว่านะ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเครื่อง ตัวนั้นต่อมาการควบคุมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าในมือถือน่าจะมีให้ปรับค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นจอยหรือว่า พี ซี เนี่ยเขาจะค่อนข้าง fix มาให้อยู่แล้ว มันมันเล่นง่ายอยู่แล้วอะไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายนัก ส่วนนั้นต่อมาเป็นการตั้งค่าภาษา อันนี้ก็เอาให้ดูเนี่ยต้นคลิปแล้วใช่ไหมภาษาไทยก็มีนะครับ ก็เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยเดียวก็เจอครับผม ส่วนต่อมาเป็นการตั้งค่ากราฟิกนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะปรับสูงจะปรับต่ำเครื่องตัวเองไหวแค่ไหนก็เอาเลยเต็มที่มาปรับได้ที่นี่นะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่เกมหน้า